สวัสดีครับ The Canteen นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาเสริมสร้างความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวกันนะครับ โดยอุปกรณ์นะครับก็คือ abwheel Roller นะครับ หรือที่เราเรียกง่ายๆว่าลูกกลิ้งนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูประโยชน์ 10 ข้อนะครับ ที่ลองยกตัวอย่างมาของการเล่นลูกกลิ้งนะครับ ข้อที่1นะครับ เสริมสร้างความแข็งแรงของแกนกลางลำตัว โดยมีเป้าหมายหลักก็คือที่กล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ หรือที่เราชอบเรียกกันว่า six pack นะครับ นอกจากนั้นยังได้กล้ามเนื้อด้านข้างลำตัวนะครับ หรือ oblique รวมทั้งหลังส่วนล่างครับ 2. เสริมความมั่นคงและการทรงตัว การเล่นลูกกลิ้งเนี่ยต้องมีความสมดุลนะครับและความมั่นคง ซึ่งลูกกลิ้งเนี่ยก็มีหลายแบบนะครับ ทั้งแบบล้อเดียว 2 ล้อ 3 ล้อนะครับ ซึ่งยิ่งถ้ามีจำนวนล้อน้อยเนี่ยก็ต้องอาศัยการรักษาสมดุลนะครับในการเล่น และเรายังสามารถต่อยอดไปยังการควบคุมร่างกายโดยรวมได้ด้วยนะครับ 3. เพิ่มความแข็งแรงของร่างกายส่วนบน การออกกำลังกายด้วยลูกกลิ้งเนี่ยยังช่วยบริหารไหล่หน้าอกและแขนของเราได้ด้วยนะครับ ทำให้เราสามารถมีร่างกายส่วนบนที่แข็งแรงขึ้นไปด้วย 4. ลดอาการปวดหลังส่วนล่างนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยหลายคนมีอาการเป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับ จากการนั่งทำงานนานๆ ทำให้มีอาการปวดเมื่อยที่หลังส่วนล่าง ซึ่งการเล่นลูกกลิ้งเนี่ยสามารถเสริมสร้างกล้ามเนื้อแกนกลางนะครับ ทำให้ลดอาการปวดหลังส่วนล่างลงได้นะครับ 5. เสริมบุคลิกภาพนะครับ แกนกลางที่แข็งแรงเนี่ยจะช่วยปรับปรุงท่าทางนะครับ ช่วยลดความตึงที่กระดูกสันหลัง ทำให้บุคลิกภาพโดยรวมเนี่ยดีขึ้นไปด้วย 6. เพิ่มประสิทธิภาพด้านกีฬา แกนกลางที่แข็งแรงเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับสำหรับนักกีฬาโดยทั่วไป โดยเฉพาะกิจกรรมที่ใช้ร่างกายเป็นหลักนะครับ นักวิ่งเนี่ยนอกจากที่ใช้ขาวิ่งแล้ว ส่วนสำคัญหลักๆอีกส่วนนึงก็คือ แกนกลางลำตัวนะครับ ดังนั้นนะครับ การเสริมสร้างให้แกนกลางลำตัวเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น ก็ช่วยส่งเสริมให้การวิ่งเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นตามไปด้วย 7. เผาผลาญแคลอรี่ การออกกำลังกายด้วยลูกกลิ้งเนี่ยเป็นการ cardio รูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถช่วยเผาผลาญแคลอรี่ได้ ดังนั้นนะครับ การออกกำลังกายด้วยลูกกลิ้งเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ จะสามารถช่วยเราลดน้ำหนักได้ด้วยนะครับ 8. เพิ่มความยืดหยุ่น การออกกำลังกายด้วยลูกกลิ้ง ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในกระดูกสันหลังนะครับ โดยสามารถเพิ่มระยะของการเคลื่อนไหวจากร่างกายที่มีความตึงใช่ไหม การเล่นลูกกลิ้งบ่อยๆบ่อยๆนะครับ ร่างกายก็จะสามารถเพิ่มระยะของการเคลื่อนไหวออกไปได้มากขึ้นมากขึ้น ทำให้พวกเส้นเอ็นต่างๆนะครับ ที่มันมีความตึง มันก็จะถูกผ่อนคลายลงไปนะครับ ทำให้ร่างกายมีความยืดหยุ่นมากขึ้น 9. ทำได้ที่บ้านนะครับ ลูกกลิ้งเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่มีขนาดเล็ก แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ สามารถซื้อมาไว้เล่นที่บ้านได้ รวมทั้งพกพาออกไปเล่นข้างนอกบ้านก็ได้นะครับ ทำให้มีความสะดวก ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปเล่นอุปกรณ์ขนาดใหญ่ตามยิมต่างๆนะครับ 10. ออกกำลังกายได้หลากหลาย นอกจากการเล่นลูกกลิ้งด้วยท่านั่งแล้ว เราก็สามารถยืนเล่นลูกกลิ้งได้ด้วยนะครับ รวมทั้งกลิ้งออกไปทางซ้ายทางขวา หรือการเพิ่มหรือลดระยะที่กลิ้งลูกกลิ้งออกไป ก็ทำให้ได้ใช้งานมัดกล้ามเนื้อที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการให้เกิดผลกับกล้ามเนื้อตรงจุดไหน มากน้อยขนาดไหน เราก็สามารถออกแบบได้ และทั้ง 10 ข้อนี้นะครับ ก็เป็นประโยชน์นะครับของการเล่นลูกกลิ้ง แต่ส่วนที่สำคัญก็คือ เราต้องเล่นให้ได้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับ เพราะถ้าเราเล่นครั้งหนึ่งแล้วหยุดไปเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือน ผลลัพธ์ก็จะไม่ได้ตามที่เราคาดหวังไว้นะครับ ตอนเริ่มต้นอาจเล่นแค่จำนวนครั้งน้อยๆก่อนก็ได้ แล้วก็ระยะที่ยืดออกไปก็ไปตามที่ร่างกายเราไหวนะครับ ยังไม่ต้องฝืนให้มันยืดได้มากๆนะครับ แล้วเดี๋ยวพอเราเล่นได้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันจำนวนครั้งก็จะได้เพิ่มขึ้น ระยะที่เรายืดออกไปก็จะได้เพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ